วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายพิชัยชุนหวชิระ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ กพช เห็นชอบแนวทางการกำหนดอัตราค่าไฟฟ้างวดเดือนกันยายนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็น สามบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ต่อหน่วย โดยรัฐบาลจะคงอัตราค่าไฟฟ้า สามบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ต่อหน่วยให้ได้จนถึงสิ้นปี โดยจะไม่ใช้งบประมาณแผ่นดิน เว้นแต่มีการเปลี่ยนแปลงราคาต้นทุนพลังงานอย่างมีนัยสำคัญ ด้านนายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ว่าค่าไฟฟ้าถึงสิ้นปีนี้ไม่เกิน สามบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ต่อหน่วย แฮชแท็กปีแห่งการลดค่าไฟ ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือกพช ครั้งที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีมติให้กำหนดเพดานอัตราค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ต่อหน่วย เว้นแต่กรณีมีการเปลี่ยนแปลงราคาเชื้อเพลิงเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN